กินข้าวพี่น้องสุผู้สุคน วันหยุดเนาะ วันอาทิตย์ มาแกงหน่อไม้พี่น้อง นี่นะ นี่กับผักแว่นพี่น้อง ผู้ใดฮู้จักผักแว่น นี่นะ ผักแว่นยุบแกงหน่อไม้พี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ หน่อไม้ไร่ แกงหน่อไม้ไร่ มาเด้อครับ สุผู้สุคนพี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้ใหม่ โอ้ย ผักแว่นนะ หากินยากเด้อพี่น้อง นี่นะ เนี่ย ผักแว่น ผักแว่น ผู้ใดแน่ฮู้จักผักแว่นนะ ข้าวก็ฮ้อน แกงหน่อไม้ก็ฮ้อน พู้นนะ พู้น เห็นบ่ แซ่บบ่
ครับ
มาเลยครับ ขอบอกขอบใจหลายเนาะ พี่น้องทุกคนทุกคน ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ เมนูวันหยุดก็ส่ำนี้แหละพี่น้องนะ อาหารบ้านๆ คือเก่า